โอ้ บึกบึกบึก ยังนี่ไปยังนี่ โอ้ แสดงว่าปลาหลายตัวอยู่นี่ปลาบึกพุ่นน่ะ ตรงเนี้ย อ๋อตัวพุ่นกับตัวใหญ่ ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
ใหญ่ใหญ่
เออ
ใหญ่
ใครใครเออ ใครก็ว่าได้อยู่ เชียดบ่อยครับเชียดบ่อย บ่อยรถแห่ชัยภูมิครับนี่ครับ ปลาบ่อนครับปลาบ่อนหน่อยๆแต่ว่าปลาเนี่ยโอ้หุ่นเอาขึ้นแล้วครับ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับตัวใหญ่อยู่
โอ้มันมาทางนี้แล้วตัวนี้
ปลายังตา โอ้กระโหครับกระโห เออ โหใหญ่ครับกระโหใหญ่
ฟังได้ปะนี่
โอ้แหฟังครับ ตัวใหญ่ครับ โอ้ ได้ครับได้วะนี่ พูดนะครับโอ้ย เอาบักง่ายเลยพุ่น พูดน่ะกำลังเอาขึ้นน่ะ โอ้หมันครับหมัน โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วขึ้นแล้วตัวใหญ่ครับนี่ โอ้ได้ซอยกันเลยครับ ครับหางขึ้นมาแล้วโอ้ โอ้ยอย่าปล่อยนะครับอย่าปล่อยได้เอายากนะ อย่าปล่อยนะ <laughs> โอ้หางไงครับผมเนี่ย หางไงเลย โอ้โอ้โอ้ เอาอย่าให้มันออกนะครับเด้อ โอ้ นี่ครับอันขึ้นเมื่อกี้ครับนี่ โอ้ยังไม่ทันได้อยู่นี่เอา เอา เอา ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้ขึ้นได้แล้วครับขึ้นได้แล้วเอา โอ้ย นี่ครับนี่ขึ้นเมื่อกี้ครับนี่ ซอยกันครับสองคนนี่ เบิ่งหางครับ
เอาไว้
โอ้หางมันดี
เอาไว้
เอาโอ้โอ้เอาขึ้นขึ้น
ลองไว้ดึงไว้ โอ้ยว่าไงตัวนี้
โอ้บ่ใหญ่ปานใดบ่ใหญ่ปานใด
ประมาณ 25 โลนึง เอาขึ้นซอยกันจะไปนะเพชรแค่ปิดเด้อ ต่ออยู่3 ปีมือนี้แล้วเจ้า เด็ดถึงแล้วเด็ดถึงแล้ว
เอาเซียนบอยขึ้นอีกแล้วโอ้
พี่น้องเนาะ ผมเบิ่งแล้วพี่น้อง
ตัวที่สามนี่เซียนบอยนี่ตัวที่สองตัวที่สาม
ตัวเฮา น้องรถตัวเฮา เอานี่ละ ตัวมาปล่อยปลาบึกเหลืออยู่20พนักพ่อแล้วว่า
แค่ครับ
มันบ่แม่นพี่น้องเนาะ
เออ
แล้วมันฟังเงียงมาเด้อแล้วมันไหลใส่กัน
มัน พอ10 โลบ่ หอด เอาเอา โอ้เอาเอา โอ้ย ได้สองตัวพร้อมกันดิ ปาด <laughs> สองตัวพร้อมกันครับพี่น้อง นี่ครับเสียไรทหารนี่ครับหมานขนาดเลยครับทีเดียวสองตัว แสดงว่าเป็นสามตัวด้วย ถ้าได้ คุณน่ะเอ๊ะ นี่ครับลามไปทั้งหลังตัวนึง เรื่อยๆครับ โอ้นี่แล้วครับนี่ขึ้นอีกแล้ว ขึ้นอีกแล้วครับ ตัวนี้ก็ ไข่อยู่ครับตัวไข่อยู่ ครับแค่ติดกันเลยครับ เอา นี่ครับ เอา ลากเรือแล้วครับลากเรือแล้วครับลากแพ้แล้ว เอาลากแหแล้วครับลากแหแล้วครับ เฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ เฮ้ยล่ะ <laughs> ลากแหแล้วครับ เออเออเอาอยู่บ่อยู่บ่ เอา เตรียมห่างแหมาแล้วครับ <laughs> เตรียมห่างแหมาแล้วเนี่ย เอา โอ้ยโอ้ย นี่ครับตัวบางง่ายเลยครับที่เราได้กวาดนั่น เอาไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว คุณกับอยู่เอา โอ้ เอา เอาภาพอาจจะย้อนแสงครับเอา ไปไกลแล้วครับ ปลาลากไปไกลแล้วเนี่ย <laughs> ขาดแล้วขาดแล้วลอยขึ้นมาแล้วโอ้ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ โอ้ได้อยู่ครับได้อยู่ เอาแล้วครับ โอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับ ลาก สองตัวครับนี่เบิ้งรถ คนบ่มีมึงอยู่ได้เป็นปลาตัวใหญ่หลาย พอแล้วครับพอแล้วสองตัวนะ <laughs> โอ้นี่ครับอันนี้ก็ได้ขึ้นมาไหมครับตัวที่6ครับ บ่เห็นครับบ่ได้เบิ่ง ครับ โอ้ยังหลายครับปลาบึกครับ อันนี้ก็ว่ามัน สองตัวก็ได้ <laughs> ตัวแค่ ได้สองตัวพี่ตัวใหญ่เนาะเราหมานอีหลีเรา ปัด นี่ครับตัวสุดท้ายครับ คันบ่มี ไม่ตักกันอีกคักอยู่ครับ <laughs> ผ้า ตัวสุดท้ายผ้าแห ผ้าแหผ้าเมีย แพ้กับแพ้น้อยๆครับนักตาป่าไปทีนี้ ครับ ตาคำแก่นนี่ครับ ครับตาคำแก่นคำแก่นเฮาครับ โอ้ย ปลา ตัวใหญ่อีหลีครับ เอาคุ้มค่าแล้วครับตัวเดียว
อุ้ยมันดังมัน
เว้ยมันห้องมันห้อง เสียงมันห้องผมงั้น
เสียงไม่ห้องเลยเว้ย
นี่ก็บักหลาด
เอามาให้ยายพี่บาทในดังตัก เอามาพี่เอามาพี่
ประมาณจักโล ฮะ เบิ่งครับพี่น้อง น้องคู่กันโอ้ยดูปลาตัวใหญ่ครับน้องคู่กัน โอ้ระวังนะระวังนะ ตัวใหญ่กับน้องคู่กันอีก เอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งปลาครับ งาบงาบพี่น้องตัวใหญ่ข้างหลาย เบิ่ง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 ตัวที่สองกำลังเอาไปพูดแล้วมั้ย
เสียนนัดพี่น้องเนาะตีโตพี่น้องเนาะเสียนนัด
โอ้ นี่สองตัวครับ โอ้ครับสองตัวครับ
มาด้วยกันสิ
<laughs>
มาด้วยครับเดิน
เอาลากครับลากลากเอาไป เอาไปเอ็ดปลาแดกก็ได้ครับ <laughs> ตัวละประมาณ20 โลขึ้น หรือ30ทีมงานบัวใหญ่ ทีมงานบัวใหญ่ครับ ครับผม5 ตัวครับ ยอดครับสุดยอด สุดยอดมากครับ สุดยอดมากครับ5 ตัวครับ5 ตัว สุดยอดครับสุดยอด เอา ได้แล้วทีนี้ หาโต <laughs> เอาขึ้นมาเลี้ยงหลายๆนะครับง่าม พี่น้องปลาขาวนี่สองตัวเลยครับ ประมาณจากโลครับ ประมาณ10 โลเนาะ ปลาขาวนี่ ครับตลาดปลากำลังลังขึ้นม ครับผม
ทั่วเนี่ยเขาก็บอกกันไปพี่น้องเนาะ ผมที่ข้านเสีย
โอ้หมานครับ
นะครับที่ข้านเสียกับพวก
มีแต่ผู้มันหมานกับป่าครับ
ทีมงาน
มีแต่ผู้มันหมานครับผม
ผู้รับเหมาเกิดขึ้นใหม่หลายพี่น้องเนาะ
โอ้ย
เขาก็ตักเอา
อาบน้ำมันครับอาบน้ำกันก่อนกลับบ้าน
คุณภาพ ว่ากันนะครับ
อาบน้ำก่อนกลับบ้าน
ขายของที่พ่อดาวบ่เคยเก็บ
ตัวใหญ่ครับ
บ่เคยเก็บเป็นพี่น้องบ่เคยเก็บกาว่างกาไกลของ
ตัวใหญ่ขนาดเลยครับ สำคนครับนี่
พ่อดาวไม่ได้ให้ลงฟรีไม่ขายฟรีพี่น้องเนาะ
ยอดครับยอด
มาบริการเสียแหก็ดีใจแล้วพี่น้องเนาะ มาบริการเสียแหพ่อดาวกับพวกเด็กมาเข้ามาแล้วเท่ามาเข้ามาแล้ว
พี่พ่อได้ตัว ตัวเดียวจี โอ้ทีมงานเดียวกันมาได้ใส่ครับนี่
ที่มันโคราช
บ้านไผ่ มาครับทีมงานบ้านไผ่ครับ
เอาปลาข้าว
ครับครับ
เพิ่นมาทางไหนพอดาวเลยเพิ่นทางมาทางเดียว
นี่ผู้มันเอ้ยมาได้คักเลย
ใช่คนนู้นเลยแค่นั้นได้หาตัวลูก
ใช่
เสียสีแดง
คือหมานแท้คือหมานแท้
ไม่
เสียสีแดงได้หาตัว
ครับเบิ้งแล้วครับ บัวใหญ่
นั่นยายน่ะแล้วสิเอายายจะ
บัวใหญ่นั่นแหละ
นะ
เอาตาสั่งมาบ่
คือหมานแท้
ตายายจอยของภาษาทหารเด้
บ่ต่ำกว่า100ตัวพี่น้องปลาบึกเนาะ
โอ้ยตาสร้างนี่มันสร้างบ่ได้ดอกเขาจะเอาตาสร้างใส่ละแม่
บ่ต่ำกว่า 100ตัว คนละ2 ตัว3ตัว แต่เรือแล้ว